สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ของสาวไทยคนหนึ่ง ที่เอ่อมาใช้ชีวิตกับฝรั่ง โดยที่ไม่ได้แต่งงาน มาด้วยวีซ่าติดตามบุตร อะไรเกิดขึ้นเมื่อเอ่อมีบุตรกับฝรั่ง โดยที่เราไม่ได้แต่งงาน จะมาเล่าให้ฟัง แต่ละคนชีวิตไม่เหมือนกันบางคนมาแล้วมีความสุขดีเอ่อไม่จำเป็นต้องแต่งงานมาด้วยวีซ่าติดตามบุตรแล้วเราก็เอ่อใช้ชีวิตกับเขาดังผัวเมียเอ่อมีความสุขไม่มีปัญหาใดๆ แต่น้องคนนี้เขามาเล่าในมุมมองของตัวเขา ฉะนั้นทุกคนมาฟัง มาด้วยวีซ่าติดตามบุตร เพราะว่าตัวเองมาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยือนมาหาฝรั่งเนี่ย ก็ไปมาหาสู่กันหลายครั้ง แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ย ท้อง การที่น้องเขาท้องเนี่ยก็เออผู้ชายเนี่ยเขาก็ ถามว่าผู้ชายอยากมีลูกไหมผู้ชายไม่ได้อยากมี แต่ในเมื่อท้องแล้วก็คือรักนั่นแหละ ถามว่ารักไหมน้องอะรักฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์จึงอยากท้องอยากมีลูกกับเขา คือผู้หญิงเนี่ยตั้งใจ ส่วนผู้ชายอะไม่ได้อยากมีเท่าไหร่ ก็ถ้ามีก็ไม่เป็นไร ก็ในเมื่อท้องมีลูกก็ทำวีซ่าติดตามบุตร ไม่ได้แต่งงาน ฉะนั้นการทำวีซ่าติดตามบุตรก็สามารถมาอยู่เออต่างประเทศกับเออเรื่องนี้เกิดในประเทศเยอรมัน ก็สามารถที่จะมาอยู่กับเออสามีได้ นี่การมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ท้องคลอดลูก มีลูกมีเต้าด้วยกัน ผู้หญิงก็ต้องเลี้ยงลูกถูกไหมคะ เราก็เลี้ยงลูกจนกว่าลูกจะเข้า เออเข้าเออเข้าในศูนย์เด็กเล็กหรืออะไรที่เออในต่างประเทศเขามี ความรับผิดชอบดูแลลูกเนี่ย ตกเป็นของเรา ส่วนน้องเขาเนี่ย น้องเขาทำงานดี เขาอยู่ประเทศไทยเขาทำงานดี เขามีเงินเก็บเขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่ว่า โอ้ยไม่ค่อยมีตังค์แบแบมือขอเงินสามีก็ ก็มีเงินของตัวเองติดตัวมา สิ่งใดที่อยากได้ตัวเองก็จะซื้อเอาเอง คือไม่รบกวนฝรั่งเพราะเราก็เราเคยมีเงินของตัวเองอะทุกคน เราเคยมีเงินของตัวเอง เราไม่เคยขอเงินใครแล้วอยู่ประเทศไทยเราก็เป็นเป็นคนที่มีรายได้ดี แต่การที่เราอยากมีลูกเพราะเราอยากมีลูกกับเขาไง แล้วอยากมาใช้ชีวิตอยู่กับเขา ตัดสินใจเพราะรักเขา แต่สิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่ แต่นี้ฝรั่งเนี่ย ถามว่าฝรั่งทำงานดีไหม เขาก็ทำงานดีพอสมควร ถามว่ารับผิดชอบ เออเมียไหม อย่าใช้คำว่าเมีย แค่วีซ่าติดตามบุตร คนที่เป็นผัวเมียในประเทศเยอรมัน คือคนที่จดทะเบียนสมรสเท่านั้น ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ใช่เมีย ดังที่น้องคนนี้เขาเจอ ก็อยู่กับสามีก็คือหน้าที่หลักเลยก็เป็นของผู้หญิงซะมากกว่า ทั้งดูแลลูกดูแลบ้านดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เออของกินของใช้อะไรที่มันแพงๆตัวเองอยากกินตัวเองอยากใช้ตัวเองก็จะไปซื้อเอง เพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนขี้เหนียว คือเขาจะออกแนวเหมือนว่า อันนี้ของฉัน อันนี้ของเธอ แม้กระทั่งของในตู้เย็นก็จะแบ่งเหมือนว่า อันนี้ของฉัน อันนี้ของเธอ แทรกนิดนึงนะ หนูมาอยู่กับเขาทำไมคะลูก ตอนที่หนูมากับเขา ตอนที่หนูมาเที่ยวมาเยี่ยมเยือนน่ะ เหตุการณ์อย่างนี้มันต้องเกิดขึ้น หนูรักเขาจนหน้ามืดตามัวเลยเหรอ ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายแบบนี้ ที่บอกว่าอันนี้คือของฉัน อันนี้คือของเธอ ของในตู้เย็น อันนี้คือของฉัน อันนี้คือของเธอ อันนี้ของอะไรที่แพงๆน้องเขาก็เป็นคนซื้อ น้องเขาบอกของที่แพงๆ ผลไม้อะไรที่แพงๆที่หนูอยากกินหนูก็ซื้อ เพราะเวลาไปกับเขา หนูจะไม่ค่อยมีสิทธิ์ที่จะหยิบอะไรสักเท่าไหร่ พอหยิบปุ๊บเขาก็จะโมโห ไม่ต้องเอาหรอกมันแพง อันนั้นมันนี่ เพราะว่าตัวเขาเอง เขาจะหยิบของที่เขากินเท่านั้น คือเราก็เหมือนกับ ถ้าเกิดไม่ให้มีปัญหากันเลย ก็คืออาศัยกินกับเขา เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนท้อง แต่ว่าหนูก็มีเงินของหนูมาไง หนูก็ไม่ได้เดือดร้อนตรงนี้ หนูไม่ได้มีความรู้สึกผิดหวังกับตรงนี้หรืออะไรเลย เพราะว่าเราก็ เออ ฉันก็มีเงินของฉัน ฉันก็สามารถที่จะไปซื้อของฉันเองได้ ก็อยู่แบบนี้มาจนลูก เอ่อ เข้า เอ่อ เขาเรียก เขาเรียกอะไรนะ เข้า เอ่อ ศูนย์เด็กเล็กหรืออะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ ก็อยากจะ มันเงินมันก็ร่อยหรอทุกคน ท้องแล้วก็มีลูกจนลูกเนี่ย อายุขวบกว่า เกือบสองขวบ ก็ตอนนี้มันก็เงินที่ตัวเองมีก็ร่อยหรอลง ก็ไม่มีเงิน ตอนนี้ก็อยากบอกสามีว่าเธอ เออ ฉันจะทำยังไงดี คือว่าจริงๆอะเงินน้องอะเขาต้องได้เงินเด็กเงินลูกด้วยนะ แต่สามีก็เอาเข้าบัญชีเขา เพราะบอกว่าเขาเป็นคนซื้อของ เขาเป็นคนใช้จ่าย คือก็ยอมไง สาเหตุที่ยอมก็คือรักเขา รักเขาจนหน้ามืดตาบอดเนี่ย อันเนี้ยบอกให้รู้เลย คราวนี้ เออ ลูกได้เข้า เออ ศูนย์เด็กเล็กแล้วเรียบร้อย น้องก็จะหางาน คือน้องเป็นคนที่มีความรู้พอสมควร ก็อยากจะหางานใน เอ่อ ในโหมดของตัวเอง แต่ก็ไม่ ไม่ได้ เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้เป็นภาษามากมาย น้องเขาก็ไปเรียนภาษา ตอนนี้ก็น้องก็บอกตอนนี้หนูก็เรียนภาษาด้วย เลี้ยงลูกด้วย แล้วก็พยายามมองหางาน เพราะว่าเงินที่ใช้จ่ายก็ที่เป็นส่วนตัวของหนูที่ว่าซื้อของแพงๆหรือว่าของอาหารไทยอะไรเงี้ย คือมันเป็นเงินของหนู เงินก็ร่อยหรอลง เราก็เลยคุยกับสามีว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม เธอสามารถจ่ายค่ากิน รับผิดชอบค่ากินทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน และของลูกได้ไหม เพราะตอนนี้เงินฉันไม่มีแล้ว ทุกคน น้องเขาบอกว่าสามีเขาพูดคำนี้ออกมา เขานี่อึ้งมาก แล้วนึกย้อนหลังไปรู้ รู้อย่างนี้ฉันคงไม่มาอยู่กับเธอ แต่ตอนนี้มันก็สายไปแล้วไง มีลูกแล้วอ่ะ มันก็ต้องอดทน เออ น้องเขาบอกว่าเธอช่วยจ่ายค่ากินค่าใช้จ่ายฉันและลูกได้ไหม เพราะว่าเงินทองที่ฉัน เงินเก็บของฉันน่ะ ที่ก่อนหน้านี้ตอนฉันท้อง และตอนฉันเลี้ยงลูกมาเนี่ย คือเงินฉันหมดแล้ว จริงๆแล้วมันก็ยังไม่หมดหรอก มันก็พอมีอยู่บ้าง แต่ก็เก็บไว้ยามฉุกเฉิน ฉันไม่มีแล้วเธอ เธอช่วยใช้ เอ่อ ค่าใช้จ่ายค่ากิน ค่าใช้จ่ายค่าอันนู้นอันนี้ที่จะเป็นของลูกและของฉันเนี่ย ของใช้ส่วนตัวเนี่ย ได้ไหม เขาบอกว่าฉันรับผิดชอบเธอไม่ได้หรอก เธอ เธออยากได้เธอก็ไปหางานทำเอา น้องเขาก็เลยคุยว่าเราเป็นผัวเมียกัน ถ้าเกิดว่าเออฉันมีปัญหาเอ่อรายจ่าย ฉันต้องเลี้ยงลูกดูแลลูกเนี่ย ลูกก็เป็นลูกของเรา เธอก็ต้องช่วยฉันเออทั้งค่ากินค่าใช้จ่าย เพราะฉันไม่ไม่ได้ไปทำงาน ฉันยังหางานไม่ได้ ตอนนี้ฉันยังเรียนภาษาอยู่ น้องเขาอธิบายให้ผู้ชายฟัง ผู้ชายเขาบอกว่า เธอไม่ใช่เมียฉัน เธอเป็นแม่ของลูก แต่เธอไม่ได้เมียฉัน เธอยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฉัน เธอไม่ใช่เมียฉัน สิ่งใดที่เธออยากได้ เธอก็ต้องหาเอาเอง มันเป็นชีวิตส่วนตัวของเธอ ไม่ใช่ชีวิตส่วนตัวของฉัน ฉันก็ซื้อในสิ่งที่อยากฉันอยากได้ ฉันก็ใช้ในสิ่งที่เป็นชีวิตส่วนตัวของฉัน แต่ของลูกเนี่ย พอเป็นไปได้ที่ฉันจะซื้อเออนู่นซื้อนี่ให้ในสิ่งที่เธออยากได้ให้ลูก แต่ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย เป็นของที่จำเป็นเท่านั้น อันนี้พี่อธิบายนิดหนึ่งหนูขาอันเนี้ยไอ้ที่ฝรั่งเขาพูดเนี่ยคือเศรษฐกิจที่เนี่ยประเทศต่างประเทศประเทศเยอรมันเนี่ยทุกอย่างมันแพงหมดไอ้ที่เขาพูดมันก็ถูก อย่าไปซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรที่เป็นของลูกที่มันจำเป็นก็ซื้อถ้าไม่จำเป็นเนี่ยงุ้งงิ้งงิ้งงิ้งอะไรที่เราชอบซื้อน่ารักอะไรนู่นนี่คือรายได้มันยังไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขา ที่น้องบอกว่าเขามีรายได้ดีพี่บอกนิดนึงหนูรู้หรือเปล่าว่าเขามีรายได้ดีเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่เขาผ่อนรถไหมเขาเออต้องจ่ายค่ามือถือรายเดือนไหมต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ไหมเราไม่รู้รายจ่ายของเขา ก่อนที่หนูจะคุยกับเขาเรื่องเนี้ยเราต้องรู้รายจ่ายกับเขาก่อน แล้วเราถึงค่อยมาตัดสินว่าเขาขี้เหนียว หรือว่าเขาใจร้ายที่เขาไม่ออกค่าใช้จ่ายให้เราหรืออะไร เราแบบนี้แต่จริง ๆ แล้วพี่จะบอกให้ว่าหนูพลาดตั้งแต่ทีแรก หนูทำไมไม่ให้เขาออกค่าใช้จ่ายให้หนูตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูท้องที่หนูมา หนูจะไปใช้จ่ายเองอย่างเงี้ยฝรั่งเขาถือว่าเราสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ เขาไม่ให้เราอยู่แล้ว อันนี้เราทำให้เขาเคยตัวเองค่ะลูกนะน้องๆคนไหนที่เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ทีแรก ท้องแล้วก็ไม่ได้แต่งงานกับฝรั่ง คือฝรั่งให้เหตุผลว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานตอนนี้ ให้ทำวีซ่าติดตามบุตรมาก่อน อย่าลืมว่าบุตรเนี่ยเราอยากมี เขาไม่ได้อยากมี เขาก็จะพลัดจะผลูมีก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ต้องทำวีซ่าเอ่อแต่งงานให้ทำวีซ่าติดตามบุตรมา ก็เหตุการณ์มันก็เป็นเช่นนี้ เขาก็ไม่ใช่สามีเราอย่างที่เขาพูดอ่ะมันถูกแล้ว ส่วนว่า เออ มันไม่ได้ใช้ชีวิตผัวเมียเลย ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับ เออครอบครัวที่ว่า เออมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วจะใช้ชีวิตกันถึงบั้นปลายหนูหนูคิดผิดค่ะ เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขานะคะ เราเป็นพ่อเป็นแม่ หนูมีหน้าที่เป็นแม่ เขามีหน้าที่เป็นพ่อ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพราะว่ายังรักกันอยู่ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดที่เขาไม่รักหนู เขาก็ขอแยกตัวจากหนูไปได้ เพราะว่าไม่รักแล้ว แต่ลูกเขาก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่ ก็ประเทศเยอรมันเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเมียเขาจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย นั่นแหละเขาถึงจะรับผิดชอบเราว่า เออจะต้องให้ค่าเลี้ยงดูอันนู้นอันนี้ในฐานะที่เรายังต้องดูลูกเลี้ยงลูกอยู่อะไร ก็จะออกแนวประมาณนี้ สิ่งที่เขาพูดถูกเราไม่ใช่เมียเขา เธอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบชีวิตเธอทุกอย่าง ถ้าเธออยากได้อะไรเธอก็ไปซื้อเอาสำหรับของลูกฉันจะจ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่เธออยากได้ให้ลูก โดยที่ฉันคิดว่าไม่จำเป็น ฉันก็ไม่จ่าย เนี่ยคนเยอรมันจะก็จะเป็นอย่างนี้ บางคนน่ะ คิดเศษเงินเล็กๆน้อยๆคิดหมด เพราะว่ารายได้เขาดีจริงแต่รายจ่ายเขาก็เยอะเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องรู้รายจ่ายและรายได้ของเขาว่ามันมันโอเคไหมหรือไม่ว่าเขามีค่าใช้จ่ายอันนู้นอันนี้ของเขาหรือเปล่า อันเนี้ย มันเป็นความผิดพลาดของหนูเอง อย่าไปคิดว่า เอ๊ะฝรั่งมันขี้เหนียวทำไมมันไม่ให้ เราเป็นเมียมันมันไม่รับผิดชอบเราไม่ใช่เมียอย่างที่เขาพูดนั่นแหละถูกแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องมาเสียใจ มันมันพลาดไปแล้ว คือตอนเนี้ย จากที่เคยรักกันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มันเหมือนเหลือสักคนละห้าสิบ ผู้หญิงก็เสียใจ ส่วนผู้ชายก็ถอยห่าง แต่ยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ถามว่าหนูจะอยู่ต่อแบบไหน ก็อยู่ต่อแบบไหนหนูก็อยู่ต่อได้ด้วยเออหนูไปเรียนก่อนตอนนี้หนูอดทนไปเรียนภาษาก่อนเนาะแล้วถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆเนี่ย เออหนูก็สามารถที่จะ ทำเรื่องแยกกันอยู่ได้หนึ่งปี แล้วถึงจะทำเรื่องหย่าซึ่งหย่าเนี่ยเขาก็รับผิดชอบลูกอยู่แล้ว แต่ว่าหนูเนี่ยหนูก็ช่วงนั้นหนูก็ต้องไปอาศัยเงินของรัฐบาลเพื่อว่าเออในช่วงที่เราหางานหรือว่าในช่วงที่เรา เออจะต้องดูแลลูก เราจะหางานได้เออ mini job งานนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วก็ต้องดูแลลูก หรือว่าเราจะหางานได้เต็มเวลา คือก็ค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ถามว่าจะอยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะ หนูอยู่ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องพึ่งผู้ชาย ถ้าผู้ชายเขาผลักไสเราจริง ๆ หรือว่าหนูไม่ไหวจริง ๆ เออหนูต้องอดทนมากจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าหนูคิดว่าหนูไม่ไหวหนูก็ถอย ก็เท่านั้นเอง ถ้าถามพี่ แล้วในสิ่งที่ผู้ชายเขาพูดว่าเธอไม่ใช่เมียฉันมันก็ถูกต้องค่ะ เรายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขา น้องๆคนไหนที่ชีวิตคล้ายๆอย่างเงี้ย ก็มาดูไว้ เพราะว่าฝรั่งเขาคิดแบบนี้จริง ๆ คนบางครั้งบางคนนะ เออพี่เจอฝรั่งบางคนเนี่ยที่มากับแฟนเนี่ย เออรู้จักเขามาเป็นสิบสิบปีเนาะ แล้วถามอ้าววันนี้เมียเธอไม่มาเหรอเขาจะหันมาบอกกับพี่ทันทีเขาไม่ใช่เมียฉันนะ เขาเป็นแค่เพื่อนหญิงฉันเท่านั้น ทั้งๆที่เขาก็มีลูกด้วยกัน ถามว่า ทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้ ก็ไม่ใช่เมียจริงๆ เพราะเขายังไม่ได้จดทะเบียนสมรส ฝรั่งบางคนเขาคิดอย่างนี้จริง ๆ ฉะนั้นหนูอย่าไปคิดว่าเราเป็นเมียเขาเออทำไมเขามองเราว่าเป็นเพื่อนหญิง อันนี้เขาดูถูกเราเขาไม่ได้ดูถูกเขาพูดเรื่องจริงเขาพูดเรื่องจริงเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังนะ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะทำวีซ่าติดตามบุตรมาเนี่ย เออ ท้องแล้ว เวลาที่หนูท้องหนูมีเงินหนูเก็บไว้เลย หนูใช้เงินเขาค่ะ หนูใช้เงินเขาค่ะ อย่าเอาเงินของตัวเองมาใช้เหมือนน้องคนนี้ แล้วตอนนี้พอเราเอาเงินเรามาใช้มากๆ มันกลายเป็นว่าเขาเคยตัว ทีนี้เขาก็ไม่อยากรับผิดชอบเรา เขาก็คิดว่าเงินเธอก็มีไง เธอก็รับผิดชอบตัวเอง ถึงเวลาที่เงินเราหมด ขอให้เขารับผิดชอบ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนต้นเนาะ อันนี้ก็มีเรื่องบานปลายไปแล้วก็ หนูจะอยู่ต่อหรือว่าจะยังไงก็อย่างที่พี่บอกเนาะ ก็ค่อยๆคิดกันไป แล้วก็น้องๆคนไหนมีอะไรจะมาแนะนำน้องเขาก็แนะนำกันมาดีๆนะคะ ถ้าเลิกกันไม่รักกันแล้วอยู่ไม่ได้ แยกได้อย่างที่พี่บอกเนาะค่อยๆศึกษาค่อยๆเดินเรื่อง อย่างน้อยๆหนูคงเป็นคนที่มีความรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐานหนูคงแน่น ตอนนี้หนูไปเรียนภาษาเยอรมันให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปทำงานในสาขาที่เราเรียนมา อาวุธที่เรามีไปเทียบว่ามันได้ไหมอะไรไหม ค่อยเป็นค่อยไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆผู้หญิงไทยหลายๆคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ในประเทศเยอรมันเยอะแยะค่ะ ไม่ใช่มีหนูคนเดียว สู้สู้สู้เท่านั้นที่จะยืนได้ คนที่อยู่ประเทศเยอรมันเนี่ย หรือต่างประเทศเมียฝรั่งหลายๆคนในหลายประเทศ ถ้าไม่แข็งแกร่งจริง ๆ อยู่ไม่ได้ค่ะ ปัญหามันเยอะเนาะแล้วเจอกันใหม่สู้ๆนะคะ สู้ๆลูกต่อไปวันข้างหน้าหนูจะต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้ เชื่อพี่แล้วเจอกันใหม่ค่ะ